ก็เขียวนี่ขี้หนูจ้ะ
เนี่ยขี้หนูน่ะ
มีก๋วยเตี๋ยวนำมานำ
นี่ข้างหลัง
ตอนนั้นดีในถ้วยนั่นกินเข้าไปเป็นหยัง
บ่มี
นี่เดี๋ยวพี่ขี้หนูเขียวๆนี่
บ่
เฮ้ยข้างหลังเนี่ย
เขาเขียวได้อีก
นี่ถุงข้างหลังนี่
หายเอียง
นี่ถุงข้างหลังนี่
เราหายเอียง
อืม อืม
กัดจะ
โอ้
หาหน่วยเข้าไปหั่น
อืมพริกเขียว
อืม นี่ว่าถุงข้างหลังข้างหลัง
กินกับอันนั้นกินกับอัน
นี่ยังอีก
กินกับหยังกินกับอัน ตับปู พริกเขียว อันมันสุกมันสีแดง
เอาไปหนีเฮ็ดหยังเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ โอ้ย มันไม่ได้กินสิเอาหนีอยู่
ว่าสิจะมาอันเดียว
โอ้ย
อืมอืม
อืมแล้วเนื้อไปหา
ผักแน่นอนนะหลาย บ่กล้ากินน้ำผักกระเดาเป็นน้ำขมพะโล้ เออตัวนี้น่ะ เอามาแต่เกษตรนะเขาให้มาตอนตกสาร ใช้สิกินหามันขมมันตาสิหลุดออก อืม มาเขาหาสิ
เขาก็เดาว่าผมพอบ่กินเลย
อืม เอาด้วย
อืมก็คือบ่เห็นเขากระเดาตัวนี้
ผมคือกันบ่กินคือกันผักกระดอง ว่าผม
อันนี้ ไปอันไปพร้อมตลาดอำนาจเพิ่นไปเฮ็ดหน้านำตะกี้ ไปหับลงมาเอากล้วยลงมา
บางทีเตี้ยบ่ได้กินน้ำหมูเลยล่ะถ้ารสชาติซ้ำนั้น
อืม
เพราะเราบ่กินขมเนาะ
อืม มันผมเห็นแซ่บเนาะ
อืม
ว่า เนาะ เอาว่าผมยังเอาผักกระเดาห่ออยู่เว้ย ไม่ตำเจียวกะปิไปเลยตำมัน มันมีแนวครับมัน ขี้หนูวะ ขี้หนูตัวแข็งเลยมันขี้นกเลยขี้หนูขี้นกที่ใหญ่กว่านี้
นี่ ยกว่างไหมครับ
บ่ บ่เอา อืม ไปใส่ข้าวปุ้น กับตำบักหุ่ง
เกี่ยวกูเลี้ยวตำหงเนี่ยเลย
จบท้ายเด้
มีลาบเลือดเนาะ
มัน
อืม
แจกมือครับเลยเตรียมรับ เอาไปกินน้ำกระปุก มีหลักกัน
เมื่อกี้ตามมาโอ้ ครับ ตำหุ่งเลย
อืม
เผ็ดบ่
อืมแต่คือกัน ไม่บอกว่าจะไปเปิดแข่งหน้าเราเรื่อง มันสิบ่ได้ขาย ครับเสียงมอง อืมครับ คุณกิน เนี่ยครับกับพี่นั่ง
รับมันมันมันสูง
ดู
ความแซ่บตัวตับ
เนี่ยเราเข้ามาอีหลีเขาก็บ่ไปซื้อได้เหรอ
เนี่ยเออ
เนี่ยเขาบ่มักรสชาติมันเรา
นอกจากเบิด
บอกเคยมีอยู่
นอกจากเบิดมาไปดี นี่ไปไกลเขาจับเองอ่ะ
ย่างเขาขาดมันเป็นนะ
หอยเอาแช่น้ำมาต้มน้ำมันกับผู้เขาออกแล้ว อยู่ในถุงหอยเขาขนาดนี้เทใส่กัน กุ้งยุ่ม มันใช้เก็บไว้ใส่ถุงไว้
โอ้เดี๋ยวมันไปหน้าพี่มิตร
ผมก็ยังเห็นว่านั่งนั่งเลือดอยู่ ก็บอกเก็บ
มันก็ปลูก
เมื่อกันไหม
มันหลายคัก
หลาย
คืออย่างบ่ครบห้าโมง
อืม
มันเลย
ยังประกอบอามู
มันเลยหาตัวนี้
มันเลยฮะเล่นพัก
มึงหาโมสิบละ
หกตัว
มาก
ว่ามันเก็บเก็บมันจะตัวมัน หักมา
แต่ก่อนเนาะต้มหอยขี้กระต่ายเนาะ
บ่ขมพอบ่กินนะขมแน่จังหน่อยตัวละพอเพิ่นว่า
นี่นะ
ผักกระเดาหวานหวานพอไว้พอบ่เอาดอกบ่ขมขมแน่จังหน่อยพอมาเอามาเอา ตลาดน้ำหนัก โกซ่าที่เจอโกซ่าที่
ไปเก็บหอย หอยอันนี้มามันบ่มีหอยอันนี้
หาผักกระเดาพวกมันกินกับลาบเพิ่นว่า ผักกระเดาหวานผักกระเดาหวานเนี่ยว่า
หอยมันต้มแซ่บ
ผักกระเดาหวานพอบ่เอาดอก
นั่นน่ะขัวเอาน้ำขางมันแซ่บ
ขมแน่จังหน่อยตัวละพอเพิ่นว่า
โอ้ย
เพิ่นว่าจันมันบ่ได้ขาย
หอยอันนี้หอยซ้ำนี่แต่หอยจังเป็นเนาะ
ผักกระเดาหวานผู้ใดไปขายเนาะ
ซอย
ได้สั่งซื้อมาปลูกผักกระเดามัน
หอยกับมีเด้อ
ต้นมันกำลังจอดอก
หอยขี่กระต่าย
น้องก็ยอม
บ่รู้ ตลอด
หอยขี่กระต่าย
ก็จอมันอยู่ มันเป็นเบิดจี มันจอแล้วออกดอก
ในหัวเสือในภาษาไทยเขาเอิ้นว่าจั่งใด หัวเสือกันเนี่ยเนาะ
ปากเสือ
ตาเสือ
อืม
แม่นอยู่บ่ อ้าวว่าเลย หัวเสือเนาะพี่เนาะ
อืม
แม่นอยู่บ่
ของหัวเสือ
อืม ไปเหลือข้างนั้นใบสะพูบ่ติบ่
แม่น
ปากเสือ
ได้จัดเต็ม